อ่ะ โจทย์นะครับ จงหาสัมประสิทธิ์ของ x กำลังสี่ y กำลังหกนะครับ จากการกระจาย สาม x บวก สี่ y ทั้งหมดกำลังสิบนะครับ ให้นักเรียนจำตัวนี้นะครับ อ่า n เลือก r คูณกับ x กำลัง n ลบ r แล้วก็ y กำลัง r นะครับ เราก็จะได้ว่า n คืออะไรครับ n คือตัวนี้นะครับ n คือสิบนะครับ อ่าเนี่ยก็ครับ แทนตามตัวนี้ไปนะครับ n คือสิบ r นะครับ r r จะเป็นตัวนี้นะครับ r ให้ดูที่ y นะครับ r ให้ดูที่ y โอเค r ให้ดูที่ y นะครับ r จะเป็นหกนะครับ อ่าเนี่ยก็เขียนไป r คือหก คูณอยู่กับ x กำลัง n ลบ r x ของเราไม่ใช่ x เดียวนะครับ x ของเราเป็น สาม x y ไม่ใช่ y เดียวนะครับ y เป็น สี่ y นะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็น สาม x ใส่วงเล็บด้วยนะครับ ยกกำลัง n ลบ r นะครับ n ลบ r n คือสิบ r คือหก ลบกันก็จะเหลือสี่นะครับ คูณอยู่กับอะไรครับ y y คือ สี่ y นะครับ y ไม่ใช่ y เดียว y คือ สี่ y ตามโจทย์ ยกกำลัง r นะครับ ก็คือ r คือหกนะครับ r คือตัวนี้นะครับ ยกกำลังหกอ่า นักเรียนก็คิดเลขนะครับ สิบเลือกหกนะครับ สิบเลือกหกอ่า ทดเลขเนาะ สิบเลือกหกก็จะมีค่าเท่ากับสิบแฟก ส่วนด้วยสิบลบหกแฟกก็เหลือสี่แฟก แล้วก็หารด้วยอีกหกแฟกนะครับ ก็คิดเลขครับ ก็จะเป็นสิบคูณเก้าคูณแปดคูณเจ็ดคูณหกแฟก กระจายมาจนถึงตัวหกแฟกข้างล่างเพื่อที่จะตัดทอนกันนะครับ ส่วนสี่แฟกก็จะมีค่าเป็น สี่คูณสามคูณสองคูณหนึ่ง นั่นเองก็ตัดทอนนะครับ ตัดทอนนั่นเองก็จะได้ สองร้อยสิบนะครับ ไปตัดทอนไปคูณดูนะครับ ก็จะได้สองร้อยสิบ คูณอยู่กับสามนะครับ ต้องยกกำลังสี่ด้วยนะครับ ใส่ไปครับ สามกำลังสี่ x ก็จะกำลังสี่ด้วยนะครับ สี่จะกำลังหกนะครับ สี่จะกำลังหก สี่จากกำลังหกนะครับ y ก็จากกำลังหกด้วย แล้วนี้ก็เขียนเรียงนะครับเอาตัวเลขมาไว้ใกล้ๆกันนะครับก็จะเป็น สองร้อยสิบคูณสามกำลังสี่คูณสี่กำลังหก นะครับคูณอยู่กับ x กำลังสี่คูณอยู่กับ y กำลังหก ตอบ เข้าถามแต่นะครับ สัมประสิทธิ์ ครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ตอบที่เป็นตัวเลขนะครับตอบ ก็คือ สองร้อยสิบคูณสามกำลังสี่ คูณสี่กำลังหก นะครับตอบแบบนี้เลยนะครับไม่ต้องคิดเพราะว่า เลขมันเยอะนะครับ อันนี้ก็คือ ข้อหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวมาต่อข้อต่อไปนะครับ เอาไว้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ